นั่นเองนะครับ ขณะนี้ก็มีพี่น้องนักท่องเที่ยวมากันมากมายนะฮะตรงนี้ก็กำลังจะซื้อล้อหล่อนี่มาจากไหนนี่ทำการแสดงหล่อจังเลยมาจากไหนครับ
จากลพบุรีครับ
ลพบุรีต้องยอมรับเลยนะฮะชาวลพบุรีนี่หล่อจังเลยเพราะว่างานที่ลพบุรีฤดูหนาวเนาะหรือเป็นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย เอกลักษณ์ดีมากเพราะแต่งชุดไทยและวันนี้ก็มากันเต็มทีมเลยจากทีมงานที่ไหนฮะ
เทศบาลเมืองเขาสามยอดครับ
เทศบาลเมืองเขาสามยอดนะครับเราต้องไปเลยเพราะเขาหล่อกันทุกคนเลยนะครับ9 ถึง 18 กุมภา งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เราไปกันแล้วแม่นางเจ้ามาจากที่ใด แม่นางมาจากที่ใดจ๊ะเขาสามยอดเนาะอยู่ยอดไหนล่ะ ยอดกลางนะยอดที่แหลมที่สุดนะ แม่นางสามยอดนี่นะท่านนายกนะครับจากนู่นเลย ดอนเจดี อันนี้ขอต้อนรับนะครับท่านนายกเทศมนตรีเขาสามยอดนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไปนะฮะก็ไปกันนะวันนี้แต่งตัวมาสวยมากนะครับท่านนายกนำมาเองเลยเขาสามยอดนะครับเขาสามยอด ยำปลาดุกฟูนะครับยำแหนมสด นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็น้ำเสรบี้นะครับเราสวัสดีครับเชิญครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ สนุกสนานกันแล้วก็ทานอาหารกันที่ตลาดย้อนยุคนะครับราดหน้ายอดผักเจ๊ป๊อปอร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปทองนะสวัสดีครับ โอ้โหอร่อยมาก ต้องขอบคุณนะโอ้โหแล้วให้ทุกวันเลยร้านนี้
กำลังทานข้าวอยู่ค่ะ
ร้านสเลอร์บี้บอกโอ้ที่ถือไม่มีน้ำซ้ำนะตรงนี้บาร์บีคิวเตาถ่านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงคอนนะครับ อร่อยมากเลยบาร์บี
แหมไม่เห็น มาเหยียดคนอื่นไม่ดูสังขารตัวเองเลย
เมื่อกี้ซื้อมาฉีกเนี่ยเอาไปให้เขาเปลี่ยน
เนี่ยเขาเล่นตรงนี้กัน
เนี่ยตรงหน้าเขาเล่นตรงนี้ ตามเข้ามาเลย
เดี๋ยวตรงนั้นมัวแต่มองนี้เดินตกน้ำไป
เฮ้ย
ไปเลย